สวัสดีครับ ผมเต้เซนไฟเออร์นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ใน Let's Play ของผมนะครับ นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างเครื่องปั๊มแผ่นซีดีอัตโนมัติกันนะฮะ นะครับ โอเค มาอันดับแรกเลยครับ เดี๋ยวเราต้องไปเตรียมของสำหรับการสร้างเครื่องปั๊มแผ่นซีดีอัตโนมัติของเราก่อนนะฮะ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปเตรียมของก่อนนะ อืม โอเค อันนี้ redstone ถอดออกเลยก็ได้ครับ มันคือ <laughs> มัน มัน มันดูไม่เข้านะ เออ มันดูไม่เข้ากับไอ้ที่ตรงนี้ของเรา นะ โอเค อือฮึ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ cobblestone ครับ โอเค เอามาสักหน่อยเนาะ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็นี่ครับ หินเรียบ หินเรียบ เอา มี เอา หมดละ เอาหมดละ <laughs> หินเรียบหมด เอา หมดเฉยเลย โอ้โห หมดละ <laughs> หมดแล้ว โอ้โห ไปหมดแล้ว โอเค แล้วก็มา stone brick มาหนึ่งชุดพอครับ อือฮึ กระจกมาชุดเดียวพอ เครื่องปั๊มแผ่นซีดีของเรา โอเค จากนั้นผมต้องการไม้ ไม้ อ่า ไม้ โอเค มาสักสามชุดครับ อือฮึ ที่ยิงมาชุดเดียวก็ได้นะ อืม ประมาณนั้น โอเค มาเดี๋ยวเราจะกลับไปบ้านกัน แล้วก็เอา cobblestone ไปเผานะฮะ สักสี่อันนะครับ เผาให้มันกลายเป็น stone ธรรมดานะฮะ เพื่อที่จะ craft ไอ้นั่นครับ ที่เหยียบ อ่า ที่เหยียบหินนะฮะ ใช่ อ่า มันจะเป็น เป็นแผ่นเหยียบนะ เออ เข้าใจไหม อ่า ประมาณนั้นครับ โอเค ไปไปเผากัน ชึบ ใส่เข้าไป โอเค นะ อ่า เอ้า ก็มีอยู่นี่หว่า แล้วจะไปเผาทำไม <laughs> ไม่ได้ดู โอ้ โอเค มีอยู่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เยี่ยม อ่า ไหนได้เผาแล้วก็เผาไป อ่า โอเค โอเค <laughs> โอเค สิ่งที่เราใช้ก็มี อ่า นี่ครับ ที่เหยียบหินนะฮะ อ่า โอเค แล้วก็ อ่า stone brick แล้วก็กระจกครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับ ก็คือ อ่า piston ครับ ที่จะใช้ในการดักจับ monster นะฮะ โอเค ชึบ อ่า ครับ แบบนี้ครับ ชึบ ชึบ ปึ๊บ ปึ๊บ คึบ เอา คึบ โอเค ได้ละ เอามาแปดอันนะฮะ แปดอัน โอเค แปดอันพอ ไม่ต้องมาเยอะกว่านี้ละนะ ไม่รู้จะไปทำอะไรนะ เยอะกว่านี้ โอเค เท่านี้ครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องการอีกอย่างหนึ่งก็คือ name tag ครับ ซึ่ง name tag ผมไม่มีด้วยคราวนี้จะไปหามาจากไหน ผมมีวิธีครับ ไม่ต้องห่วงนะ ไปแลกกับ villager ไง เออ นะ ผมมี villager อยู่ตัวหนึ่งนะฮะ ที่มันรับแลก name tag นะครับ ซึ่ง villager ตัวนั้นมันก็อยู่ที่ฟาร์มขนมปังอัตโนมัตินะฮะ เดี๋ยวผมพาไปแลก โอเค มันต้องใช้ emerald ยี่สิบ ก้อนนะฮะ ในการแลกหนึ่ง name tag นะครับ ซึ่ง โอ้โห แพงมากนะครับ อือฮึ ใช่ โอเคมา เดี๋ยวผมพาไปเลยแล้วกันเนาะ โอเค let's go ครับ มันอยู่ชั้นสองนะฮะ ผมไปดูมาแล้วนะ อือฮึ Villager มันเป็นตัว Librarian นะครับ ที่ขาย name tag นะฮะ อือฮึครับ ตัวนั้นแหละนะ เราก็ใช้ประโยชน์จากมันเลยนะ เพราะว่า name tag เราไม่มีไง แล้ว name tag craft ไม่ได้ด้วยนะ มันต้องหาจากถ้ำครับ ซึ่งผมไม่อยากลงถ้ำในตอนนี้ ผมก็เลยต้องรีบมาแลกนะฮะ โอเค ปึ๊บปึ๊บ โอเค Villager สวัสดีครับ มา ผมอยากแลกของ ดูหน่อยสิ name tag มีไหม โอเค name tag ยี่สิบ emerald เยี่ยม นี่ครับ ได้มาแล้ว name tag โอเค โชคดีเพื่อน เราพอแล้ว แค่นี้แหละนะ โอเค กลับบ้านกันครับ อือฮึนี่ครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะฮะ ก็มี ห้า อย่างนะฮะ ก็คือ stone brick แล้วก็ piston กระจก name tag แล้วก็แผ่นเหยียบนะฮะ ที่เป็นหินนะครับ อืม ถ้าเป็นแผ่นเหยียบไม้ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะ แต่มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่แนะนำเนาะ โอเค นะครับ อืม ประมาณนั้น อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราเอา name tag มาตั้งชื่อก่อนครับ อันดับแรก ก่อนที่เราจะไปสร้างฟาร์มนะฮะ โอเค มาตั้งชื่อกัน ตั้งชื่อว่าอะไรดี เอ่อ เป็น เอ่อ ยังไงดีครับ เอาเป็นนี่แล้วกัน <laughs> เอาเป็นนี่แล้วกัน เออ ไม่ <laughs> รู้จะตั้งชื่ออะไรครับ อ่า เป็นรูปคนร้องไห้ <laughs> เออ ประมาณนั้นนะฮะ โอเค จากนั้นก็รอมืดครับ อ่า ก็ใกล้มืดแล้วเนาะ แล้วก็เราก็ต้องไปหาจุดสร้างด้วยครับ เราต้องไปหาจุดสร้าง ก็คือผมไอเตรียมไว้แล้วล่ะจุดที่เราจะสร้างกันนะฮะ ก็คือเป็นที่ไหนก็ได้ครับ แต่ว่าผมแนะนำให้เป็นที่โล่งๆนะ แล้วก็มืดๆด้วย เพื่อที่จะให้ไอ้พวก monster มันเกิดนะฮะ ในตอนกลางคืนนะครับ แต่ว่าตอนเช้านี้มันไม่เกิดอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็หาที่มืดๆเอ่อ หาที่ที่คิดว่ามันไม่มีท็อตปักอยู่นะ เออ หาที่ตรงนั้นแล้วก็สร้างเลยครับ อ่า ประมาณนั้นแหละเนาะ โอเค ผมจะไปสร้างแถวแถวหมู่บ้านวิลเลจเจอร์นะฮะ ซึ่งแถวนั้นมันมืดด้วยนะครับ เพราะว่าไม่มีท็อตผมของผมมันปักอยู่ไง เออ นะ ประมาณนั้น โอเค ไปกันเลย ผมไม่ปักท็อตนะแถวนั้น เพราะว่าท็อตยังขยายไปไม่ถึงครับ เอ้า <laughs> แก้วตกนะฮะ แก้วพลาสติกตก ลมพัด <laughs> โอ้ย อืม โอเคแหละเนาะ อ่า ทำไม Minecraft ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยช่วงนี้นะฮะ เพราะว่า อ่า ผมติดเกม Stardew Valley มากนะครับ <laughs> บอกเลยผมติดมากนะ อือหือ เกม Stardew Valley ถ้ามันเป็นแค่ปลูกผักธรรมดาผมไม่ติดหรอกครับ ผมบอกตรงๆเลยนะ แต่ว่ามันมีจีบสาวเข้ามาด้วยนี่เด็เออ มันทำให้ผมติดมากเลยนะ <laughs> ติดมากๆเลยช่วงนี้นะครับ เออ นะผมก็เลย <laughs> เล่นสองเกมไปควบคู่กันไม่ไหวจริงๆครับ ก็เลยต้องเลือกเล่นเกมใดเกมหนึ่งนะฮะ แต่ก็ Minecraft ผมก็ยังไม่จะยังไม่ทิ้ง Minecraft นะฮะ เพราะ เพราะว่านะ ทุกคนก็ชอบ Minecraft ใช่ไหมล่ะ เออ ใช่ ซึ่งผมก็ชอบด้วยนะฮะ แต่ว่ามันมีเกมใหม่เข้ามาไงบางทีก็ต้องนะ ก็ต้องเข้าใจผมหน่อยนะครับ อืม Minecraft ก็นะ ก็เล่นอยู่แต่ว่าจะไม่ได้เล่นวันนั้นเลยนะ เออ อาจจะมีว่างๆบ้างนะฮะ อาจจะไม่ทุกวันเหมือนเดิมนะครับ Minecraft อะไรประมาณนั้นนะเนาะนะครับ อืม แต่ผมก็ยัง อ่าชอบ Minecraft อยู่นะ เออ อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ยังจะไม่ทิ้ง Minecraft ไปไหนหรอกนะฮะ อือฮึ เกมเอ่อ Stardew Valley มันก็มีวันจบของมันอยู่นะ ก็คือต้องเอ่อเล่นครบสามปีนะฮะ มันถึงจะจบ อืม แต่ก็นะ ผมก็จะเล่นสองเกมนี้ควบคู่กันไปแหละครับ แต่ว่าคงไม่ควบคู่กันจนถึงขนาดลงสองเกมภายในวันเดียวกันนะฮะ นะครับ เพราะว่ามันคงจะยากน่าดูสำหรับผมนะครับ แต่ก็ผมจะพยายามทำนะ โอเคเนาะ อ่า อือฮึ พยายามทำให้ได้ลงสองเกมภายในวันเดียวกันนะครับ อืม มันก็นะ ก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับ โอเค เครื่องเอ่อปั๊มแผ่นซีดีของเรานะฮะ ให้สร้างแบบนี้นะครับ อืม สร้างห่างกันประมาณสองบล็อกเนาะนะครับ แล้วก็ขุดแบบผมเลยครับ อ่า จากนั้นก็เอา piston ขึ้นมาแล้วก็วางครับ ปึ๊บ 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 โอเค ปึ๊บ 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 โอเค จะมืดละ รีบสร้าง โอเค วางแผ่น stone ลงไป แล้วก็เอา stone brick ขึ้นมา ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า สร้างแบบนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เพื่อกันแสงแดดตอนเช้าด้วย เพราะว่า อ่า monster จะถูกไหม้นะครับ ตอนเช้า โอเค ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้มาแล้ว ชึบ อือฮึ โอ้ นั่นไง ซอมบี้ เออ เออ ซอมบี้ ซอมบี้ นี่ นี่ไงแล้ว นี่ไงแล้ว เออ เออ นี่ โอ้ย เครื่องนี้ไปเหยียบมันเข้า โอเค ปีนขึ้นก่อนครับ ปึ๊บ ชึบ ปึ๊บ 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 อ่า ผมติดมากเลย Stardew Valley แล้วก็คอมผมมีปัญหาด้วยแหละครับ ใช่ คอมผมมีปัญหาก็คือ อ่าฮะ เปิดคอมไม่ติดนะฮะ ผมก็เลยต้องลง Windows ใหม่นะครับ แต่ยังโชคดีนะฮะ ที่ map Minecraft อันนี้ แล้วก็เกม Stardew Valley ผม ผมเก็บไว้ใน Drive D มันก็เลยไม่เป็นอะไร ไม่ส่งผลต่ออะไรทั้งสิ้นนะฮะ ก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ อือหือ คอมผมมีปัญหานะ ได้ลง Windows ใหม่เลยนะครับ นี่แหละเป็นทำไมผมถึงยังไม่ได้ลงคลิปนะฮะ อ่า ก็มีสองอย่างนี้แหละเนาะ คอมผมมีปัญหากับติดเกม Stardew Valley นะฮะ นะครับ <laughs> นะ ก็ อ่า ถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับ ก็ลองไปดูได้ ผม live stream สดให้ดูอยู่นะครับ อือฮึ นะ เผื่อจะชอบแบบ แล้วก็ติดมอมแมมแบบผมเลยนะฮะ <laughs> โอเค มา อ่า สิ่งต่อไปครับ ก็คือต้องลาก creeper มาครับ ตัวสักตัวหนึ่งก็ได้ สักตัวหนึ่ง อ่า โอเค ใส่ ใส่เข้าไปเครื่องไหนก็ได้ครับ อืม โอเค ลากแล้วก็ใส่เข้าไป นะ โอเค Come on man creeper come on come on อ่า ผมจะใส่เครื่องนี้ก็แล้วกันเนาะ creeper มา อ่า เข้าไป แล้วมันเหยียบแผ่นปุ๊บ อันนี้ก็จะปิดมันไว้นะฮะ โอเค เป็นเรื่องที่ดี creeper เราไม่ต้องการนายแล้ว โอ้โห ระเบิดอัดหน้า เวนเอ้ย เวนเอ้ย โอ้โห ซอมบี้มากันใหญ่เลยข้างหลังเนี่ย โอ้ นั่นไง เราไม่ต้องการนายพวกซอมบี้ ออกไป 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 โอเค เรียบร้อย อือฮึ จากนั้นก็เราต้องการ skeleton หนึ่งตัวครับ skeleton ไปลากมา อยู่ที่ไหนไปลากมันมา Come on man skeleton มันไม่เห็นเราเหรอ เออเออโอเค เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวมันก็อุ้ยนั่นไง skeleton เกิดใกล้กว่าโอเคเอาตัวใกล้ๆกว่าครับ <laughs> นะขี้เกียจพามันเดินมา นี่ไงซอมบี้ นี่ไงแล้ว skeleton เห็นผมแล้วโอเค come on skeleton มาเข้าช่องนี้เร็วมาเข้าช่องนี้ skeleton มาโอ้ยโอ้โหเข้าใกล้ creeper ไม่ได้เลยเว้ย ไม่งั้นนี่มีตู้มครับเฮ้ย skeleton come on man เดินมาเดินมาเข้าเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน เฮ้ยมันเห็นนะโอ้โหเห็นเต็มหน้านี่ไง เฮ้ย skeleton เข้ามาดิ เข้ามาโอ้โหนี่ไงเออ skeleton เข้าไปแล้วครับโอ้ยซอมบี้ซอมบี้มาเป็นล้านเลยว่ะโอ้ชิบหายชิบหายแล้วเอื้อ เอื้อนี่ไงนี่ไงแล้วนี่ไงแล้วนี่ไงนี่ไงโอ้ยมันอะไรกันโอ้โหมีเยอะ <laughs> มันดงซอมบี้หรืออะไรวะเนี่ยอืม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  เอาดิไม่หมดให้มันรู้ไปไม่หมดให้มันรู้ไปครับไม่หมดให้มันรู้ไป อ่าโอ้ย skeleton ก็ยิงแล้วกันโอ้ยมันจะเยอะไปไหนฟะเนี่ย เฮ้ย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 มันรบกวนการทำงานของเราเกินไปแล้ว โอ้โหไม่หมดก็บอกมาเลย โอเคผมจะลองยืนอยู่นิ่งๆดูนะฮะเผื่อซอมบี้ไม่เกิดเพิ่ม มันตั้งยังไงเนี่ยให้ monster เกิดแบบรัวๆนี่ฮะโอ้ยโอ้ย creeper โอ้ย god damn it โอ้ยนี่ไง อย่างนี้แล้วกันโอ้ god โอ้ god creeper ระเบิดอัดหลังด้วย โอเคโอ้โหยังจะมาอ่ะอ่ะโคตรทำงานสะดวกเลยตอนกลางคืนเนี่ย โอเคจากนั้นนะฮะก็ให้เอาอ่า name tag ขึ้นมา name tag ขึ้นมาโอเคแล้วก็ใส่เข้าไปให้ skeleton นะฮะ เพื่อที่จะให้มันนี่ขึ้นแล้วเห็นไหมเออเพื่อที่จะให้มันไม่ไอ้นั่นนะฮะไม่หายไปในตอนเช้านะครับเพราะว่า monster จะ respawn หายไปตอนเช้านะฮะ โอเคจากนั้นก็ อุดกระจกให้มันเนาะโอเคอุดกระจกให้มันนี่ไงประมาณนี้จากนั้นก็ทุบมันเข้าไปแล้วก็ปิดเออได้มาแล้วครับเครื่องปั๊ม monster ของเรา นะโอเคไอ้พวกนี้ก็เหลือเกินนะบางที เฮ้ย come on man โอเค come on man โอเคจากนั้นนี่ครับเครื่องนี้ก็ใช้ได้ตามปกติแล้วนะฮะเดี๋ยวนะ creeper มันจะเดินมาหาผมไหมโอ้โหเดินจริงด้วยว่าแล้วถ้าผมหันหลังให้นี่ จี จี ครับ จี จี แน่นอน โอเคนะนี่ครับอ่า skeleton ก็อยู่นู่น creeper ก็อยู่นี่โอเค skeleton เห็นผมยังอ่าเห็นแล้วก็ยิง ยิงอัด creeper อ่ายิงเข้าไป ยิงเข้าไปอืมยิงไม่แม่นจังเลยวะเออยิงอืมระยะเข้าเท่านี้เองเนี่ย เออเนี่ยฮะเห็นไหมเออ skeleton ยิง creeper creeper ตาย creeper ก็ drop แผ่นซีดีนะฮะ อ่านั่นแหละครับที่ผมต้องการนะใช้แผ่นหินก็ดีอีกอย่างหนึ่งครับก็คือ item เวลาตกทับแผ่นหินนะฮะแผ่นหินมันจะไม่ส่งผลอะไรต่อ piston นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแผ่นไม้ไงมันจะส่งผลนะฮะถ้าเกิดเราวางอ่า ไอ้นี่ลงไปนะครับไอ item ถ้าเกิด item ตกลงไปมันก็จะอ่า piston ก็จะเด้งขึ้นมานะฮะถ้าเป็นแผ่นไม้แผ่นหินก็ดีอย่างนี้นะครับแต่ว่าแผ่นไม้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เออแผ่นหินมันดีอย่างเงี้ยเนี่ยก็คือถ้าเกิด creeper ตาย creeper ก็จะ drop item ไงแล้วคราวนี้มัน item ไม่ส่งส่งผลต่อ piston มันก็เลยเปิดให้แล้วเราก็เดินมาเก็บได้เลยนะฮะแต่ว่าเป็นแผ่นไม้เราต้องทุบ piston ออกก่อนแล้วค่อยก็ค่อยเก็บนะครับอืมแผ่นหินมันก็ดีแบบนี้แหละครับอ่าโอเคจากนั้นนะฮะเราก็ได้แผ่นซีดีมาแล้วนะปั๊มแบบง่ายๆเลยนะครับ โอเคจากนั้นก็วิ่งหา creeper นะฮะวิ่งหา creeper แล้วก็เอามาเข้ารูเดิมนะฮะแล้วก็ให้ skeleton เรายิงเหมือนเดิมนะครับ อือฮึประมาณนั้น จะไปหา creeper มาจากไหนเนี่ยผมเห็นตรงนู้นตัวหนึ่งครับอ่าโอเคไปไปไปแต่มันไกลออก โอ้โห เล่นแบบนี้เลยหายไปต่อหน้าต่อตา อือฮึ เอา creeper จะมีอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวผมวิ่งหา creeper ก่อนครับ creeper I need creeper แล้วก็ไปหา creeper มาเติมตรงช่องนั้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ยืนแล้วก็ให้มันยิงกันแบบนั้นแหละแล้วมันก็จะ drop แผ่นซีดีเองนะครับ อ่าเพราะว่ากฎของ Minecraft มันมีอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิด skeleton ยิง creeper นะฮะอ่ามันจะ drop แผ่นซีดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละนะครับอืมประมาณนั้น โอเค creeper อ่ะผมเดินออกห่างตอนนี้ creeper เกิดแล้วครับ creeper เกิดแล้วครับ อ่าอ่าผมผมผมเริ่มเห็น creeper แล้วโอ้โหแต่ว่าพวกซอมบี้อยู่เต็มเลยว่ะ เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเอาทำไมเล่ามันเยอะโอ้โหซอมบี้เต็มไปหมดเลยโอเคทั้งนั้นเอา creeper ตัวนี้ครับอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย creeper come on man I need you come on อือฮึ โอ้โหข้างหลังผมมันดงซอมบี้เลยนี่ฝ่าเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอเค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  มามามาโอ้โหมันจะอะไรกันนักหนามาวันนี้อืม อือหืออือหือเยอะไปไหนเยอะไปไหนจะเยอะไปไหนโอ้โห ซอมบี้โหดขึ้นแบบนี้เลยเหรอ จังซี่แล้วกันจังซี่จังซี่จังซี่เอื้อเอื้อเอื้อ โอ้โหมันเยอะเกินไปนะบางทีเยอะ เยอะเกินไปนะบางที อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะคือมันเยอะเกินไป <laughs> ทำร้ายกันจังวะ โอ้ยแต่ละคืนเนี่ยมืด ทั้งมืดทั้งซอมบี้เยอะ อ่ะที่จริงหา skeleton มาใส่ไว้แล้วก็ปักท็อตก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าปักท็อตรอบๆนะปักท็อตประมาณนิดนึงตรงบริเวณไอ้เครื่องปั๊มของเรานะฮะเพื่อไม่ให้อ่า โอเคโอเคโอเคอ่ะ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 เอาที่สบายใจเลยนะพวก monster เฮงซวยพวกนี้ โอเคครับเดี๋ยวรอเช้าก็ได้ <laughs> โอ้โหทำอะไรไม่ค่อยได้เลยตอนกลางคืน นี่โอเค โอเค โอ้มันโอ้นะเอาจริงๆเถอะเป็นเรื่องที่เซ็งมากครับ อือฮึ ไอ้บ้านี่ไม่หยุดละนี่โอเค ซอมบี้ตายละ เอ้ย skeleton เฮงซวยโอเคดีแล้วครับที่ creeper ไม่ตายเพราะโดนแดดเผานะฮะเพราะว่ามัน จะลดไอ้พวกพวกก่อกวนได้เยอะเลยแดดมาเนี่ย นี่ไงพวกก่อกวนนี่พวกซอมบี้มันชอบก่อกวนนี่ไงก่อกวนเหรอก่อกวนก่อกวน นี่ไงเรา นี่ไงไม่ต้องการแล้วเว้ยซอมบี้ come on อ่า creeper มานี่อ่า creeper เดินเข้าไป นั่นแหละแจ่มมากครับ จากนั้นก็ยืนตรงนี้ให้ skeleton มันยิง creeper นะฮะน่าเดี๋ยวผมฆ่าพวกนี้ไปด้วย โอเค อ่ะยิงกันเข้าไป อ่ะยิงกันเลย เออ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ได้ของแล้ว เออ โอเค เปิด ชึบ เอาเอาโอ้แผ่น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 อยู่นู่นครับ นี่ โอเค ได้แผ่นอะไร แผ่นสีแดงนะ โอเค เยี่ยม เป็นเรื่องที่ดีครับ อ้าว creeper อยู่ใกล้ๆนี่ตัวหนึ่ง come on man โอ้โห อีกสี่ตัวเลย ได้อีกสี่แผ่นครับ อือหือ มา creeper come on man get in here โอเค เข้ามาดิ เออ นั่นแหละ เยี่ยมยอด โอเค skeleton ทำหน้าที่ของนาย อืม อ๋อ นี่ไง เอา <laughs> อ่า ยิงอัดเข้าไป นั่นแหละ เอา ยิงไม่โดน ระยะใกล้ยังยิงไม่โดนล่ะ เออ เออ อย่างนี้แหละ เออ เรียบร้อยครับ โอเค เก็บมา นี่ไงแล้ว แผ่นนี้ โอ้โห แผ่นสีเหลือง มา อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง <laughs> ปั๊มได้ทั้งวันละมึงเอ้ย วันนี้ <laughs> เออ น้อง creeper แจ๊เข้ามาหน่อยสิ นั่นแน่ โดนกับดักของเราแล้ว จัดสิ skeleton นั่นแหละครับ เป็นอะไรที่แจ่มมากนะฮะ มันยืนแบบนี้ โอ้โห เห็นพวกนี้มันยิงกันเอง เป็นอะไรที่แจ่มมาก เรา creeper ยังไม่รีนะ เออ แล้วอีกตัวหนึ่งครับยังไม่รี โอเค เปิดแล้ว ไหนไหน โอ้โห แผ่น แผ่นนี้ แผ่นสีเขียว โอ้ ฟ้า เออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเค creeper อ่า ผมเห็นสองตัวไม่ใช่เหรอตรงนี้ โอเค มีตัวเดียว เอาตัวเดียวก็ได้ครับ สงสัยมันรีหายไปละ เออ เป็นอะไรที่ดีไหมครับ แต่ผมแนะนำนะ ให้เอาท็อตมาปักอ้อมฟาร์มนี้ไว้หน่อยนะฮะ เพื่อไม่ให้ monster มันเกิดตรงนี้นะครับ อืม พอจับ skeleton ได้ก่อนนะ ค่อยไอ้วางท็อตนะ โอเค จับ skeleton ให้ได้ก่อนแล้วค่อยวางท็อตครับ อืมฮึ นี่สวยงามมาก แล้วก็ skeleton ทำหน้าที่หน่อยสิ อืม นี่แหละครับ สบายเลย สบายเราเลยคราวนี้ อ่า แล้วก็ได้เพิ่มอีกแผ่นหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวรอมาลุ้นกันว่าเป็นแผ่นอะไรนะครับ อ๋อ โอ้ โอ้ เดี๋ยวเราไปเก็บก่อน ขอเก็บก่อน แผ่นนี้ครับ แผ่นสีฟ้า เหมือนกันกับอันนี้เลย ซ้ำกัน โอ้โห ไม่เป็นไร ถึงซ้ำกันก็ไม่เป็นไรนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราเก็บรวบรวม <laughs> สะสม แคตตาล็อกแผ่นซีดี โอ้โห อะไรจะดีป่านนั้นนะ นะ ก็สะสมแผ่นซีดีได้นะฮะ จากนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ดีมากนะ ชอบมากเลยนะครับ อืม เออ มันเป็นฟาร์มเล็กๆครับ แต่เป็นมาตรฐานมากเลยนะ ชอบชอบชอบแบบนี้ครับ นี่สร้างง่ายๆ เล็กๆ พอนะครับ ไม่ต้องอะไรมาก แล้วก็ได้แผ่นซีดีแล้วนะ เออ จะไปทำยากอะไรกันนะ <laughs> ทำยากอะไรกันนักกันหนา อ้าว โอ้โห เหล็กกับเนื้อเน่า โอ้โห เนื้อเน่านี้ก็เก็บไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถเอาไปแลก Emerald กับ Villager ได้นะครับ โอเค ชึบชึบชึบ วาง โอ้โห ไปวางบล็อกทำไมเรา เออวางยากกลับหน่อยครับ มันไอ้นี่ creeper ระเบิด โอเค เยี่ยม อืมเผื่อเราเดินตกไง แล้วคราวนี้ creeper ตัวอีกตัวหนึ่งมันมาซ้ำอืมเรียบร้อยเลยครับ จี จี กับดักตัวเองชัดๆ โอเค อุดไว้หน่อยก็ดีนะฮะ creeper มันระเบิด โอเค อืม วางตรงนี้ อ่า โอเคหมดละ โอเคครับ นี่ครับ ฟาร์มแผ่นซีดีอัตโนมัติของเรานะฮะ <laughs> โอเคครับผมนะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ Minecraft ก็ยังจะมาเรื่อยๆเหมือนเดิมครับ แต่อาจจะมาช้าหน่อยนะฮะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมติดเกม Stardew Valley มากนะฮะ นะครับ <laughs> นะติดจริงๆ อันนี้ติดจริงๆนะ ติดเข้าเส้นเลย โอ้โห ชอบมาก ชอบมากๆนะฮะ ก็เล่น Minecraft นานนะครับ ก็อาจจะเกิดอาการเบื่อได้บ้างนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนอะไรเล่นกันสักหน่อยนะฮะ นะครับ อืม นะ แต่ก็ Minecraft ก็ยังลงเหมือนเดิมนะฮะ นะครับ อือฮึ แต่ว่าก็จะช้าหน่อยเนาะ ประมาณวันสองวันก็จะมีครั้งหนึ่ง ไม่มีทุกๆวันเหมือนเดิมแล้วนะฮะ โอเคละเนาะนะครับ อือฮึ อ่า ถ้าเกิดผมเล่น Stardew Valley จบผมก็มาเล่นแต่ Minecraft เนี่ยแหละครับนะ ก็นะ นะ ก็เหมือนเดิม <laughs> นะฮะ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะ อือฮึ ก็ยังอยู่กับ Minecraft เรื่อยๆนะฮะ ไม่ทิ้ง Minecraft ไปไหนหรอกนะครับ อ่า ประมาณนี้แหละเนาะ นะ โอเค โอเค ทุกอย่างก็เสร็จสิ้นได้แผ่นซีดีมา ห้าแผ่นนะฮะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ อ่า Stardew Valley ผม ผมก็จะ live stream เนาะ ประมาณสักตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะฮะ นะครับ อือฮึ ก็สามารถไปดูกันได้เนาะนะครับ live stream สดถ่ายทอดสดเลยนะฮะ นะครับ ภาพชัดมาก ชัดพอๆกับ Minecraft เลยนะครับ ในตอนนี้นะฮะ อ่า ผมชอบเกมนั้นอย่างหนึ่งก็คือมัน <laughs> นะ มันมีจีบสาวด้วยเด้ใช่ มันมีจีบสาวนะ ผมชอบนะ เออ ถ้ามันไม่มีจีบสาวผมก็ไม่เล่นเหมือนกันแหละนะ <laughs> ไม่ ไม่ ไม่รู้เพราะอะไร มันไม่สนุกมั้งนะครับ อืม ถ้ามีจีบสาวเข้ามานี่ โอ้โห ผมนี่ติดใจเลย ติดใจนะ จังหวะนี้ ติดใจ <laughs> โอเคครับ อื้อหือ แผ่นซีดีของเรา นี่ครับ ได้มาห้าแผ่นเลย โอ้โห แจ่มอะไรขนาดนั้น โอเคครับผมนะ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ